ก็งงกันไปเป็นแถบๆเลยครับ หลังจากที่ทางจีนน่ะเขาส่งหน่วยกู้ภัยไปช่วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพม่า แต่กลายเป็นว่าถูกทหารพม่านี่ยิงเตือน เอ อาร์ ก็ยิงโดยที่ไม่สนใจเลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับในประเทศของตัวเองครับ ทีนี้ทางกู้ภัยจีนเขาก็เอือมระอากันเป็นอย่างมาก รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ประเทศตัวเองเกิดแผ่นดินไหวประชาชนก็เดือดร้อน แล้วก็ยังมีการส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิด เอ่อ แบบว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับ ทีนี้ล่าสุดทางการจีนเขาก็มีการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายในพม่าน่ะ พอสักทีเถอะ ให้การกู้ภัยเป็นภารกิจหลักก่อนได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ประเทศของคุณเองน่ะกำลังเดือดร้อน หลังจากที่ทางจีนเขาส่งทีมช่วยเหลือครับ ไปช่วยจากชาวบ้านในพม่าที่ประสบกับแผ่นดินไหว ทีนี้ก็ถูกทหารพม่ายิงเตือนในพื้นที่สู้รบเฉยเลย ด้านผู้นำรัฐบาลทหารเพียนมานี่ก็ปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงนะ คือไม่สนนะฉันจะต้องสู้ต่อ ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาประกาศแล้วว่าให้หยุดสู้รบกันก่อน คือต้องช่วยประชาชนก่อนได้ไหม แต่ว่ารัฐบาลทหารพม่าก็ไม่ครับ อ้างว่ากลัวฝ่ายที่ต่อต้านเนี่ยจะฉวยโอกาสนี้เตรียมตัวเพื่อที่จะโจมตีกองทัพของเขา ทีนี้อย่างวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานี้นะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยของพม่ากับตุรกีเขาก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายตัวผู้ที่รอดชีวิตออกมาจากซากใต้อาคารครับของโรงแรมสูงหกชั้น ในกรุงเนปยีดอ ช่วยกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เขาก็ไม่ค่อยพร้อมนะนะ ก็ช่วงกลางดึกตามเวลาท้องถิ่น หลังจากที่มีคนติดอยู่บริเวณชั้นใต้ดินมานานกว่าประมาณร้อยชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ก็หนึ่งวัน ร้อยชั่วโมงนี่ก็โอ้โห ก็ติดกันตั้งแต่วันที่แผ่นดินไหวนั่นเลยครับ ทีนี้ทีมกู้ภัยจากนานาชาติเขาก็มีการเร่งภารกิจค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายเมืองของพม่า หลังจากที่แรงสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้อาคารต่างๆมันพังถล่มลงมาเรื่อยๆครับ ทีนี้ก็ดูแล้วได้รับความเสียหายรุนแรงกว่า หนึ่งหมื่น หลัง After Shock ก็มาเรื่อยๆเกือบ เจ็ดสิบ ครั้งแล้วอะทีนี้ชาวมันทะเลที่เขาใช้ชีวิตริมถนนติดต่อกันคืนที่ห้าคนที่รอดออกมานะ แต่ว่าทรัพย์สินก็น่าจะถล่มลงไปในนั้นแล้ว ก็ถือว่าสิ้นเนื้อประดาตัวกันไป ทีนี้พม่าก็ยังต้องเจอกับเรื่องแผ่นดินไหวซ้ำอีก เขาก็บอกว่ามันยังมีโอกาสอีก แล้วก็ยังมี After Shock อย่างต่อเนื่องแบบนี้อีก ทำให้ชาวพม่าจำนวนมากก็ต้องออกมาตั้งเต็นท์ไม่กล้าอยู่ในบ้านกันแล้ว ก็เลยใช้ชีวิตอยู่แถวๆริมถนนในเมืองมันทะเลกันเลย ติดต่อกันมาเป็นคืนที่ห้า ดูเหมือนจะอีกยาวเลยแหละ ทีนี้ผู้ประสานงานด้านมนุษยธรรมขององค์การสหประชาชาติในพม่าเขาบอกว่า ขณะนี้ยังสามารถแจกจ่ายความช่วยเหลือให้กับประชาชนได้โดยไม่ถูกขัดขวางหรือปิดกั้นตามที่มีการกังวลกันก่อนหน้านี้ เพราะว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ยโดนรัฐบาลทหารพม่าเขาซ้ำเติมอยู่ อาที่นี้ก็ถือว่าปลอดภัยสำหรับตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นนะที่เขาบอก ทีนี้มินอองไลน์ก็ออกมาบอกนะที่เป็นผู้นำรัฐบาลทหารพม่าบอกว่าขอปฏิเสธข้อเสนอของกลุ่มต่อต้านที่เขาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนก่อน เพราะว่าที่กลุ่มต่อต้านเขาขอมานะให้หยุดยิง เพราะว่ามันจะต้องมีการเปิดทางให้กับภารกิจกู้ภัย แล้วก็มีการจัดส่งความช่วยเหลือ ทุกข้อเสนอนี้ก็โดนปฏิเสธตกไปทั้งสิ้นครับ ทางมินอองไลน์ก็ยังทิ้งระเบิดโจมตีหลายๆพื้นที่ที่ประสบภัยอยู่หลายจุดยังไม่เลิกเลยนะ ทีนี้ก็นานาชาติเขาก็ประณามกันนั่นแหละ แต่ดูเหมือนจะไม่สนใจ ไม่ใช่แค่ทางกลุ่มต่อต้านในประเทศตัวเองเท่านั้น ทีมกู้ภัยจากประเทศอื่นๆที่เขาจะมาช่วยเหลือก็ยังโดนเหมือนกัน คือขัดขวางกันแบบลำบากยากเข็ญครับ จนเขาก็คงคิดในใจประมาณว่า เอ้ยนี่กูมาช่วยอยู่นะเนี่ย แบบนี้ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ เป็นช่วงเร่งด่วนก็คือมีผู้ประสบภัยที่เขาบาดเจ็บสาหัสอะไรแบบนี้ครับ ทางจีนเขาก็ส่งรถกาชาดจีน เป็นขบวนมาเลย คือมันเป็นเรื่องฉุกเฉินมาก เพราะว่ามีคนกำลังจะตายแล้วหลายคน แต่ว่าทางกองทัพพม่านี่ก็ยิงปืน ยิงไล่หน่อยแบบว่าหยุดหยุดหยุดไปขออนุญาตอะไรให้มาเรียบร้อยไปเรื่องไปราวมีเอกสารอะไรมาให้เรียบร้อยก่อน คุณต้องแจ้งกำหนดการการลงพื้นที่ว่าจะมาวันไหนอะไรยังไง หรือไม่ก็แจ้งทางสถานทูตกับรัฐบาลมาอย่างนี้ก็ได้ มีใบเอกสารมาแสดงให้พวกเขาดูถึงขั้นนั้นเลยนะ แล้วคนที่กำลังจะตายจะทำยังไงล่ะทีนี้ และยิ่งเหตุการณ์นี้นะมันเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีของพม่าครับ มีผู้เสียชีวิตไปล่าสุดนี่ สามพัน กว่าคนแล้วนะ บาดเจ็บ สี่พัน กว่าคน เกือบ ห้าพัน แล้ว แล้วก็สูญหายอีกหลายร้อย After Shock ที่ตามมาอีกหลายครั้งนี่ก็ไม่กระเทือนมาถึงไทยครับ แต่ก็ไม่แน่ล่ะก็ต้องระวังกันไว้ก่อน นานาชาติเขาก็มองนะว่าผู้นำประเทศนี้นี่เข้าใจยากจริงๆ ตกลงว่าเป็นผู้นำนี่รักประชาชนกันบ้างไหมอ่ะก็ประมาณนี้ครับ รับชมกันต่อคลิปหน้าสวัสดีครับ